ค่ะทาแป้งกินน้ำ
ครับ
เนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง ทางลัดนะครับทางลัดไป ทางลัดไปบ้านไผ่นะครับ จากโกสุมนะครับจากโกสุม แยกกับบ้านหนองเขื่อน นะครับแยกกับบ้านหนองเขื่อน ระยะทางก็ประมาณห้าสิบกิโล นะครับถือว่าลัดก็ได้ว่าลัดก็ได้นะครับมันไปได้หลายทาง นะครับถ้าอยู่โกสุมนี่สามารถที่จะไปได้สามเส้นทาง ไปบ้านไผ่ แล่นไปออกท่าพระ เลี้ยวซ้าย นะครับไปบ้านแฮดไปบ้านไผ่ เพื่อที่ออก จากบ้านสุขุนเออไปออกบ้านสุขุนนะครับ บ้านสุขุน เลาะบอระบือนะครับเลาะบอระบือออกกุลัง นะครับ ไปบ้านไผ่นี่เส้นนี้ก็ได้ นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะอยู่ไส นะครับเขาอยู่แถวบ้านแพงบ้านแพงมานี่ก็ต้องมาบ้านเขื่อนนะครับมาบ้านเขื่อนเลี้ยวซ้ายบ้านเขื่อนเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายบ้านเขื่อน สอดมาบ้าน สอดบ้านแห่บ้านหยังนี่แหละนะครับ ระยะทางช่วงนี้ครับประมาณห้าสิบกิโล ฮอดบ้านไผ่นะครับ บ่ไกลนะครับบ่ไกล รถบ่หลายนะครับเส้นนี้รถบ่หลาย ความเร็วบ่จำกัดนะครับ ทางก็ถือว่าใช้ได้ ทำความเร็วได้เต็มที่ แต่ว่าป้าไว้ป้าหญ้านี่ งามเลย
มัน
ฮะ
มันมันปิดร้านซื้อมันกิโลละบาทผงชูรสบอกขึ้นว่ามันแพง
ซึ่งเขาซื้อก่อนเลย
เอ้ยไม่เกี่ยวกันเลยแต่ก่อนก็ไม่ได้เห็นมีหยังมากมายเลย ราคาเจ้าว่าตายตัวเนี่ย กิโลละบาทผงชูรสบอกว่าขึ้นมันเอ้ย ซื้อมันแพง บอก ฉีดยาฆ่าหญ้ามึงเนี่ย จนอ้อยก็สิตายนำ ขายไสน้อ
ทางตรงนะครับทางตรงเสร็จเนี่ย เป็นทางที่ว่าใครได้ผ่านชุมชนหลาย นะครับต้องเข้าเร็วเลย นะครับ โอ้โหขึ้นแข้งว่างเถอะ
เออเออเออ โอ้ยแต่ญาติ
โอ้ ย
เจ้าก็ได้เนาะแซงมาโดยที่บ่เบิ่งทางหน้าซะเลย
มันว่ามันห้องบ่เร็วเร็ว ห้องก็เร็วมันก็เร็วมันก็เลย มาพอกันเร็ว ทางตรงมากๆเลย
ฮอด
เส้น
อยู่สะพานบ่แม่นติบ่หั้นนี่
เออ
แซงก็มาแซงเอาอีก
เนี่ย สะพานกับสะพาน
เออชำรุดอีกต่างหาก
แคบ
แม่นมีกลวยตั้งด้านข้างชำรุดนั่นล่ะว่าหั้นนี่
คนดีแถวนี้ หนหนทางชำรุดปะ
กี้กี้
เอา โอ้ ทางดีหลายกะ ถึงหินแห่เดี๋ยวว่าเลี้ยวขวาเลยนี่เลี้ยวบ่ บ่เลี้ยวเนาะโอ้ อันตราย ว่ามันบ่มีทางโค้ง มีทางโค้งอยู่เว้ย เออมึงดู เซาะน้ำเซาะโอ้ยดินหายไปเลยวะ ให้เห็นไหม ดินหายบักหลายเลยเอามาถมบักเป็นสิบรถยี่สิบรถมันสิ ในระดับมันบ่ล่ะ โอ้มันเป็นจังซี่ซุมื้อนี่ ต้นไม้ต้นไหลบ่มีหญ้าบ่มี ฝนตกปุ๊บซอนี้เบิดเลยดิน
มีหางหญ้าเฮ็ดไว้เนาะ
เออ
เพราะว่าแต่กี้ว่า
พอคนฉีดยาฆ่าหญ้าได้ซุมื้อ
หอบหากหอบเงา ฉีดน่ะฉีดใหม่ๆอยู่นั่น บ่แม่นมันเน่าน้ำมันเน่าน้ำเป็นฝนเล็กบ่หันก็มันเน่าอ่ะ ร่วงเหลือง เออของให้นี่ก็ได้ เนาะ
นั่นแหละ ฝังท่อไว้มันก็บ่ออกท่อได้มันซอกออกข้างท่อให้เหลือแต่ท่อ ขาดเบิด
ทางแต่มันระบายบ่ทันเป็นมาแห้ง
คนบ่อัดมันฝังซื่อ มันพอซุปีมันก็น้ำบ่แห้ง
บรรยากาศ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้
ของงัวอยู่ในห่ม ของควายอยู่ใน
ตกมาปีนี้มันฝนตก แห้งต่อเนื่องมึงดูขี้ดินทรายทั้งนั้นเลย
ควายหลาย
มาจั่งใดก็ดอกกระเดีย บ่ได้กินดอกเขาพุ่นน่ะ
ป๊าด
<laughs> ปานทะเลทรายวะ
มี ถ้ามีควายหลาย
แดงใจวายหมดไกลเลย มันแถวนี้ก็ใบเหลืองแล้ว เริ่มเน่าแล้ว เนี่ยฉีดยาเนี่ยฉีดยาฆ่าหญ้าใส่กันแท้เนี่ย ปกติต้องตัดเอา หน้าดินทรายน่ะ หญ้าตาย รากเปื่อย ฝนตกมาก็น้ำเซาะพัง แต่ทางเส้นนี้ซื่ออีหลีซื่อเลียด มีโค้งอีกบ่กี่ช่วงเอง ระยะทางประมาณสามสิบโลน่ะ ช่วง
มันน้ำท่วมก็ที่โตนเช่าไม่เนาะ
เจ้าอยู่โคกเลยนี่
ราคาน้ำบ่น้ำบ่ท่วมแต่มัน ฝนตกคักบ่หันนี่มันแช่เด้มันเน่าตัว
นี่ข่าวขามทางเด้อ
ดินทราย อะหึ่ม
มันบ่เคยตกดีเทียปีกายแถวนี้เองฝนบ่ดีนะ ปีนี้ฝนดี ปีกายฝนบ่ดีแถวนี้
มีไอเดียปิ๊งปิ๊งปิ๊งขึ้นมาแล้ว
สายไฟฟ้า เลี้ยวไปได้ไหนแดงคิวใจวายอยู่ หญ้าตายเบิดเหลือแต่ขี้ดินทราย ทางตรงดีอยู่ ห้วยหนองโมง
ไปขี้ดินทราย
โอ้ขี้ดินทราย
ไม่ก็จะเอามาถม
เจ้
เออ เอาเฮ็ดหยังอยู่บนสองฝั่ง
น้ำ เฮ้ยมันกำลังน้ำ
แม่นพุ่นน่ะเขาเจ้าเสียมาเป็นกองกองอยู่น่ะ
ถนนติ แม่นนะ
ถนนจะได้สองฝั่งนี่เจ้าสิเฮ็ด
มีได้โอกาสตักทรายมาอัดเลย
หลาย น้ำหลายปานนี้น้ำท่วมขายบ่ได้ซื้อ
น้ำเต็มทงอยู่นี่นะนี่ คือปีนบ่น้ำหลายแถวนี่แห้งแล้ง บ้านปทุมทอง อะไรเนี่ย มาสอดออกบ้านปทุมทอง เลี้ยวซ้ายไปบรบือ เลี้ยวขวาไปบ้านไผ่
เขาอาจจะสิมาก็ได้
มาบรรจบกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบสาม สามแยกบ้านปทุมทอง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ